กราบขอโทษนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจ คิดถึงนะครับ แต่ผมไม่พร้อมจะกลับใจ อยากจะลืมนะครับ แต่กลัวเจ็บใจ ยอมรับแล้วครับมันทนไม่ไหวมันหนักเกินไป
รอเธอกลับมาเราก็ยังจะรอเธอเห็นไหมแม่นางวันท้องอยากจะกลับไปมองที่จออยากจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้ที่สองวันทูทีวันขอต้นไหล่เอวสะโพกอกคอไอเราก็ไม่อยากเคยจะมองแต่เธอก็ไม่อยากจะคอ
เห็นเธอเดินผ่านมาพอดีไอเราก็ไม่อยากจะกินฟรีไอชิบหายไอ sorry วันนี้เธอปิดประตูหนีรักครั้งนี้ผมเจ็บฟรีรอเธอกลับมาผมคงได้ตายพอดีเพื่อนมันชอบกล่าวหาว่าพี่ปีหนึ่งวันมีกี่ปีหนึ่งวันมีกี่ปีมองซ้ายมองขวาขอกอดทีในเวลาณตอนนี้เป็นคนอื่นหวังสี่พอดีบอกพี่ที่คนนั้นหวังไม่กี่ปีถ้าไม่มีเธอชีวิตพี่คงจบพอดีขอบคุณนะชอดีสวัสดียาหยีพร้อมให้ใช้นามสกุลฟรีเรื่องราวนั้นจะไปต่อได้ไหมจากใจคนห่วงใยถ้าพี่มีใจพี่มาพร้อมโรคไตไอเราหยอกเล่นพี่พูดไปว่าบีดมันไหลเธอชอบใช่ไหมขนมสายไหม Yeah แม่เธอกินอะไรไหมเดี๋ยวพี่ซื้อไปฝากก่อนออกจากบ้านพี่เจอด่านช่วยประกันพี่กับเงินฝากสมมติเล่นๆพี่ดูดไปจากควันออกจากปากเธออุทานออกจากปากวันทูทีบีดมาพอดีเลยเอามาทำเพลงเป็นเพลงบีดฟรีสปอนเซอร์ไม่มีพี่นึกไม่ออกไอ sorry ฝันที่สลายหายไปพร้อมกับบีด
กลับขอโทษนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจ คิดถึงนะครับ แต่ไม่พร้อมจะกลับใจ อยากจะลืมนะครับ แต่กลัวเจ็บใจ ผมยอมแล้วครับ มันทนไม่ไหวมันหนักเกินไป
รอเธอกลับมาไอเราก็ยังจะรอเธอเดินแม้ไม่นานวันท้องอยากจะกลับไปมองที่จออยากจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้แค่ที่สองวันตูทีวันดูคอต้นไหล่เอวสะโพกอกคอไอเราไม่อยากจะมองแต่เธอก็ไม่อยากจะคอเห็นเธอเดินผ่านมาพอดีไอเราไม่อยากจะกินฟรีไอชิบหายไอ sorry วันนี้เธอปิดประตูหนีรักครั้งนี้ผมเจ็บฟรีรอเธอกลับมาผมคงได้ตายพอดีเพื่อนมันชอบกล่าวหาว่าพี่หนึ่งปีมีวันหนึ่งวันมีกี่ปี
มองซ้ายมองขวาเดินผ่านมาทีในเวลาตอนนี้เป็นคนอื่นหวังสี่พอดีบอกพี่ทีคนนั้นหวังไม่กี่ปีไม่มีเธอชีวิตพี่คงจบแบบนี้ขอบคุณนะแม่ชอบดีสวัสดียาหยีที่ชอบในนามสกุลฟรี